ก็มาต่อกันจากคลิป ที่แล้วนะครับ คลิปก่อนหน้า วิธีการพันขดไฟเข้านะครับ ผมเอา แกนอีกแกนมาพันแล้วนะครับ เป็นแกนตู้เชื่อมเหมือนกัน ครับ นี้ขดไฟเข้า4รอบเหมือนเดิมนะครับ ขดแรงดันต่ำนะครับ ผมพัน4รอบนะครับ เพื่อใช้ ต่อหลอดดาวไลท์นี่นะครับ ส่วนขดไฟสูงนี่ผมพัน45รอบนะครับ ก็ต่อกับ หลอดไฟตัวนี้100 วัตต์ 220 โวลต์ ไฟออกจะอยู่ ประมาณ100ถึง110 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเรามาลองจ่ายไฟ ให้วงจรทำงานดูนะครับ ครับ ดาวไลท์จะสว่างเท่ากับ 12 โวลต์นะครับ แต่มันออกเกินหน่อยหนึ่งประมาณ 15 โวลต์ครับ หลอดไฟที่คำนวณไว้ 110 ก็ออกประมาณ 80-90 โวลต์เองนะครับ ทำให้หลอด 100 วัตต์สว่างได้ไม่ถึง 100% นะครับ ครับ สว่างไม่ถึง 50% ขอโทษทีพูดผิด นะครับ ผมลองปลดอันนี้ออก ปลดดาวไลท์ออกก่อนนะครับ นะครับ หลอด100 วัตต์จะสว่างไม่ถึง 50% นะครับ เพราะว่าไฟออกไม่ถึงอาจจะต้องพันถึงสัก50รอบนะครับ ถึงจะได้110นะครับเดี๋ยวผมต่อดาวไลท์นะครับ ลองดูแสงดีๆนะครับ นะครับขดไฟสูงจะไฟตกนะครับ ว่าดาวไลท์ดึงกระแสเยอะ ประมาณ 5 แอมป์นะครับ เพราะว่าไฟเกิน 12 โวลต์นะครับ ถ้าใครจะเอาไปพันใช้กับเครื่องเสียงนะครับ ก็พันแบบขดไฟออกแบบขดไฟเข้านะครับ มี center tap ครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะพันใหม่นะครับ พันเป็น DC to DC 110 โวลต์นะครับ โดยมีไดโอด Rectify แล้วก็ C filter นะครับ เราค่อยมาดูกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆหน่อย ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ